น้องไปไหน ว่าจะได้เกาะ
สิมาขอเป็นเมียน้อยเพิ่นแน่
ฮะ
เออ
เมียน้อยไผ
เมียน้อยอ้ายบุญมีน่ะนะ
นี่หน่อยไผเกาะ
มาตามหาอ้ายบุญมี
ค่ะ
เมื่อนี้น่ะ เป็นผู้งามหมาโลดเด้เพิ่นนะ
เจ้าคือเว้าสำเนียงนี่
ผู้งามคือเว้าเสียงแบบนี้
คันบ่เว้าเสียงนี้ก็สิบ่ได้เป็นเมียน้อยเพิ่นเด้
บ่
เพิ่นเนอบ่
แม่น เพิ่นมักคนผู้งามเนาะมื้อนี้ก็มาอย่างงามเนาะมาตามหาอ้ายบุญมี
อ๋อ
เพิ่นท้าเพิ่นเว้าเรื่องขี้เนาะขี้นี่ขี้หั่งขี้หมีขี้ล้ำขี้หลวยมาทีนี้ผีบ้าก็สิเว้านำเพิ่นคือกัน ถ้าเลขค่อยบ่ออกตัวนี้นี่ก็ให้อ้ายบุญมีเนี่ยอมขี้มาพูดใส่หน้าน้องก็เด้อ
กล้าบ่ติ
โต
ฮะ
กล้าบ่ติ
ใด
กล้าบ่
ใจบ่
เออ ใจบ่อ้ายบุญมีใจบ่
กล้าอมข้อยก็กล้าให้พูด
เออ
โตใด
ว่าจะได้ก็เจ้
ฮะ
ว่าจะได้ก็เว้าใหม่ดู
ถ้าเลขของน้องบ่ออกตัวนี้นี่ก็ให้ไอ้บุญมีนะอมขี้น่ะมาพูดใส่หน้าน้องก็เด้อไอ้เด้อ เออ
โตใดของเจ
โตใด
ฮะ549 549กับ93อะนะ
549กับ93
ให้ไอ้บุญมีนะอมขี้มาพูดใส่หน้าน้องนะเหรอ
ถ้าบ่ออก
ถ้าบ่ออกนะ
ขอท้า
ขอท้าไอ้บุญมีเด้อ
ข้าผู้เดียวบ่
ฮะ
ท้าผู้เดียว
ข้าผู้เดียวบ่
บ่ผู้ใดก็ได้อมขี้น่ะมาพูดใส่หน้าค่อยรถน่ะ ตัวนี้น่ะ
โตนี่โตนี่เนาะเจ้
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
พูดใส่หน้าค่อยรถเด้อว่าซั่นเด้
โตใดล่ะ
เอาก็ยังว่า549กับ93
นั่งตรงนั้นบ่ได้นี่
เดี๋ยวข่อยกินบักม่วงอยู่แม่ข่อยบ่ทันได้ตั้งโตอยู่
กินมะม่วงก่อนพี่น้อง
ของไงล่ะพี่น้องบ่พอน้ำมันจักเที่ย แล้วว่าม่วนแท้
เนาะแล้วบ่ได้ด่าได้เจ้
บ่ได้ด่าผู้ใดคอมเมนต์ด่าเพิ่นออกมาจากจิตแหม เพิ่นออกมาจากจิต
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าเฮาให้เลขไปปึ๊บ ขายรถขายร่างขายบ้านขายซองขายขอบขายครัวมึงซื้อเอาโลดมึงมาบอกผู้อื่นเท่าใด
ค่ะ
ผู้นั้น ก็สิเบิดทุกอย่างที่คำที่เราว่า
เขาเว้าก็คือเขาเบิด
เออ เขาเว้าก็คือเขาเบิดเพราะว่าเฮาบ่ได้ยินแหมเฮาก็รับ
ค่ะ
บ่ได้รับแหม
ค่ะ
นั่นน่ะเพราะว่าเพิ่นคอมเมนต์เฮานี่มื้อนี้เป็นวันพระเนาะ
มันนี่วันพระบ่
เอาวันพระบ่
แม่น มันสิมาออกก่อนเฮาสิคอมเมนต์พิมพ์หนังสือไปแต่ละโตมันต้องออกจากจิตและวิญญาณและสมองจากจิตใจไม่ชนะคำใดที่บ่ดีแม่
จิตใจ จิตดีก็ดีแมันบ่จิตดีก็ดีจิตไม่ดีก็ไม่ดีใช่ไหม
แม่น จิตดีก็ดี จิตบ่ดีก็บ่ดี การคอมเมนต์คนนี่หั่น เพิ่นพิมพ์บ่ดีก็สิเข้าเพิ่นเบิดเด้
ค่ะ
เพราะว่ามันออกจากจิตเพิ่น ซ้อมเบิ่งเจ้าของรถพี่น้อง ซ้อมเบิ่งเจ้าของรถคอมเมนต์ผู้ใดก็เข้าโตเพิ่นเบิดเลยนะ ข่อยว่าจังซั่นเด้ คันสมมุติว่ารวยๆเด้อปังๆเด้อผู้นั้นล่ะสิถูกเลข
เขาสิโศกสิหมานเนาะ
มันสิเข้าสิโชคสิหมานมันสิเข้าโตเจ้าของ
ค่ะ
เพราะมันออกจากปากผู้เว้าเด้
อะนะ มันออกจากปากผู้เว้า นะข่อยความคิดข่อยเป็นจังซั่น
เว้า
อีหยังก็เขาว่าพูดดีเป็นสีแก่ปาก
เด้ แม่น
บัดนี้ว่าจะได้อีกก็
พูดมากเดี๋ยวปากเป็นฝี
พูดมาก
<laughs>
ขอบคุณเด้อรัดมานี่เลย เจ๊ตังจำบ่ได้ไหมเออแม่รัดละจำได้เนาะ
เอานะคะ
นั่นแหละ
พูดมากแล้วจะได้เคี้ยวหมากตำเท่า
เอามาได้ไหมไอ้มาถ่ายข่อยเนี่ย
นะ
อืม
เจ้าตามมา
มาแม่อ้ายมาแม่อ้าย
มาไอ้ ตากล้องง่าย
หน้ากล้องเลยพูดน่ะทั้งหลัง
หนาวละ
เวลาถ่ายเมียเจ้าของอะอย่าเอาขี้ไล่หลาย
นั่น
อืม
เอางามๆคือเพิ่นแน่เห็นบ่โทรศัพท์เจรัดวันนี้เจ้าส้มแล้วว่าป้า
งามโทษโทษ
โทรศัพท์แล้วงามเหรอเด้
โทรศัพท์เจ้าคือเฮ็ดให้เมียข่อยงามแท้พะนะ
ที่ยังแอบไปอันใดเนาะ
เย่บ่
ใส่แอปใด
เดี๋ยว
คันเจ้าอยากฮู้ว่าเมียเจ้าขี้ไล่ให้เจ้าไปกลับเบิ่งยายน้อยเด้อ
วะติ
หาตุ่มกินขากบ่ได้จักตุ่มเลย เนียนไปเบิด
เห็นกากบ่เห็นเลยบ่
ยายน้อยกับยายนาง
เนียนเบิดเลย หากินขากบ่ตุ่มเลย
เจ้มันบ่ตัวข่อยคักแน่ข่อยจะตื่นเจ้าของแม่พี่น้อง
ว่าจะได้เบ่งอย่างนี่ก็เลย
ตุ่มเลยบ่
เปิดพ่อกระจนจะเยอะโทรศัพท์อ่ะ
บ่
อันใดก็อันใดก็
ฮะ
อันใดก็เจ้า
บ่ เพิ่นถ่ายกล้องงามท่านดอก
เออ
หาขี้ขากจักตุ่มก็มือจักตุ่มผู้ใดเบ่งอย่างนี่ก็บ่มี รถเนียนไปเบิดรถโอ้ยมันสะอ่อนคักยังว่ากล้องก็ยังว่า
เนี่ยเจ้าว่ะ
เออ
แม่นจะมันคักยังว่า
เมีย
โอ้ยถ่ายแบบ
เพิ่นส้มเจ้า
งาม
นั้นซุมื้อเด้อซั่นดอกให้ถ่ายซุมื้อสั่นซุมื้อซะ
เมื่อวานนี่ ว้าโทรศัพท์เจรัดวันนี้คืองามแต่เถานะ
ประเภทตุ้มจีนคากมัน บ่เห็นนี่
ตุ้มขี้กันขากจักตุ้มก็บ่เห็น
เว้ยคีมเราออกมาตุ้มจีนคากกากกากอยู่เลยก็สิเบ่งอย่างมื้อใดเขายังบ่รู้ตัว ก็สิว่านี่ ขอบคุณผู้ถ่ายกล้องกันแล้วกันคนงาม <laughs> เนาะ
มันมาบังของยายนาง ตุ้มขี้กันขากกักซัก
งามครับงาม
จักมันยางสิออกตุ้มไหน ค่อยหัวฉันอยากตาย
ก็มันนี่นะ
เอากล้องให้มันเนี่ยในคนนะดิ
ไปหัวก่อนพี่น้อง ผัวส้มเจรัดมานี่
กล้องแล้วดีป่ะ
เมื่อวานนี่ว่าเอาเมียเพิ่นลงปึ๊บป้าถั่วกล้องเจรัดมานี้จะเป็นงามคักงามแน่พะนันนาเจ้าตุ้มบ่มีจักตุ้มเลยพะนะ มันมาบังเจน้อยกับเจนาง ป้าถั่วเฒ่าไอ้พะนะ ตุ้มเต็มหน้าเลย
เพิ่นทายหม่องเดียวกันบ่
ยังเหลือแต่สิออกจาก
ที่เป็นอย่างนี้
จักอย่างขี้กันคาแค่สิออกตุ้มไหนมัน ก็ยังหัวฉันยังตายนะก็ฉันจุกท้องนะ
ตัดบ่เป็นน้ำดิตัดบ่ได้ดิถ่ายแล้วถ่ายเลย
โอ้ มันเป็นอย่างนั้นเด้โทรศัพท์มันซอยได้เด้เอาขี่ลายไปได้ก็จะมันงามได้นะคะ
โอ้ยเขาจะบอกเหรอ
แต่ว่าของยายน้อง ยายหน่อยกับยายนางอยู่ ก็ยังหัวพ่อใหญ่สมหวังสม จักสมเจ้าจักไหน โอ้คอยละจุกท้องเบิดเนาะ
เขาสิบอกว่าอันโตจริงบ่งามก็สร้างคอยในกล่องงามเนาะ
มัน แม่น อ้าวน่ะ
เจ้าบ่ได้มาเห็นตัวจริงข้อยดอกโดนๆเที่ยสิมาเห็นเนาะ
<coughs> นั่นแหละเพิ่นส้มเอาเข้าเรื่องเลยเนาะ
เจ้ว่าจังใดก็เจ้ามาเจ้าท่าไผก็เจ้าว่าท่าไผ
เอาเขาเรื่องเขาเรื่อง
เอาเปลี่ยนแล้วมันเป็นนางเอกได้บัดนี้ <laughs> เดี๋ยวปากนะพี่น้องเขาจะเป็นนางเอก
เออ
เออ มือนี้น่ะ มานำหาไอ้บุญมีไอ้บุญมีเพิ่นผู้ดังอยู่ในเฟซในไลน์น่ะนะเพิ่นท้าคนอื่นงวดบ้างแล้วนี่นะเพิ่นท้าผู้อื่นงวดบ้างแล้วนี่ว่าท้าบ่ออกตัวนี้น่ะบัก53น่ะนะเพิ่นท้าบัก53น่ะ
ค่ะ
เออท้าบ่ออกตัวนี้น่ะ เอาขี้เหยียบขี้เนี่ยโถส้วมน้ำมาปาดใส่หน้ากูโลดเพิ่นว่าเออ
ออกว่าบัด
เพิ่นเว้าสำเนียงนี่บ่
บ่ <laughs> แต่ว่าข่อยอยากเป็นนางเอกข่อยเลย
โอ้
มันคันเว้าอะนะมันสิเป็นเจจินดา
เออ เออคันเว้าจังซั่นมันสิเป็นเจ๊จินดาเด้
เว้าแบบคนงามบ่
เว้าแบบคนงามน่ะกา
สำเนียงภูไทบ่
เอ้ยสำเนียงเสียงผู้ใสสาวผู้ไทยมาแล้วนะไอ้บุญมีเออ้
บ่โอ
งวดนี้นะน้องก็ขอท้าเด้อนะ
ตัวใด
เออน้องก็ขอท้าเลยน้องขอท้าเลยเขาว่าท้าขี้ท้าตดนี่มันดังว่าซั่นนะ มันจะได้ดังคือเพื่อนซะ
น้องหลดท้าเลย
เออน้องเราจะท้าเลย
น้องอยากดังมันบ่เนี่ย
ท้าเลย น้องก็อยากดังไหม น้องก็อยากดังคือไอ้เพิ่นแหม
เป็น
ไอ้บุญมีมือนี้นั่นน้องจินดาเพชรมณีผู้นี้น่ะน้องพี่บ้าผู้นี้น่ะเออขอท้าไอ้เลยเด้อถ้าเลขของน้องบ่ออกในงวดนี้น่ะให้อมขี้น่ะมาพูดใส่หน้าน้องหมดเด้อไอ้บุญมี เออ
โตได้ล่ะ
549กับ93เนี่ย549กับ93 549กับ93ถ้าบ่ออกตัวนี้นะอมขี้มาพูดใส่หน้าน้องหมดเด้อไอ้บุญมีเด้อ
เอาท่าผู้เดียวบ่
ฮะ ให้ไอ้บุญมีก็อมมาโลดเหรอเนาะ
เอาผู้อื่นเด้
ผู้อื่นก็อมมาโลดแต่ว่าบ่ได้อมเด้เพราะว่ามันสิออกผู้อื่นน่ะมันสิถึกว่าซั่นนะ
ตัวใดก่อนตัวใดก่อน
549กับ93ข่อยรับรองไปเลยว่า ผู้อื่นบ่ได้อม
อืม
เพราะว่ามันสิถึกแล้วมันสิออก เลขโตนี่ หมู่เมื่อวานนี่เขาโทรมาเป็น สายจนสิใหม่เลย FC ข่อยน่ะบอกว่าเจ๊จินดางวดบางแล้วน่ะหนูฝันเห็นเจ๊จินดาน่ะไปหมุนอยู่กองสลากมันออก509แล้วมันถือเลข
อืม
แล้วเป็นคนฝันแม่น เออ
ค่ะ
แล้วที่โทรมาหาเจ๊กับจันเจ๊บ่ว่างว่าซั่น บัดเมื่อวานเนี่ยเราโทรมา ว่า ฝันว่าข่อยน่ะ ฝันว่าขี่รถสองแถวไปแล้วว่า ขี่รถสองแถวไปแล้ว ไปแล้วก็มีคนมีงานหลายหลายว่าซั่นเขากำลังสิฉลองกันมันละว่าจังซี่แล้วเราความฝันให้ฟังน่ะเขาสิกำลังสิฉลองกันมานี่พ่อใหญ่บ้านก็เลยบอกว่า ก่อนเขาสิฉลองกันนี่ต้องหาคนผู้หมุนฉลาก รางวัลก่อนว่าซั่นน่ะ หนึ่งในหันเขาประกาศชื่อน่ะเป็นเจ๊จินดาว่าซั่นเมื่อแล้วว่า เจ๊จินดาว่าซั่นเจ้าก็ออกไปบัดนี้ข่อยก็เลยบอกว่า เราก็เลยบอกว่าข่อยก็เลยบอกว่า เจ๊จินดาเราก็เฮ็ดปากอุ้มมือปากเราไว้ เจ๊หมุนตัวที่เราซื้อถูกเด้อว่าซั่น
อืม
เราว่าจังซั่นเราว่า
จ้ะ
เจ้าก็เลยหมุนไป49โหลดอายุเจ๊พอดีเลยว่าซั่นหนูร้องกรี๊ดเลยว่าซั่น เราว่าจังซั่นเด้
ค่ะ
บาดที่นี่ เจ๊น่ะปล่อยเลขตัวใดหนูคิดว่าเลขน่ะสิอยู่นำเจ๊ในงวดนี้เราว่าข่อยปล่อย549กับ93ขอบคุณเด้อเจเด้อแล้วก็ว่าพ่อได้ใส่ได้ขอบได้ครัวหนูฝันเห็นเจน่ะถือเลขมันระหว่างสั้น นะคะ มาที่นี่ บัดหมู่อยู่บึงกาฬโทรมาเฮ้ยเพื่อน หมู่กูน่ะเป็นพี่น้องกูน่ะเป็นเฮ็ดงานข้าราชการ เราอะเฮ็ดงานข้าราชการ เขาเจ้าน่ะเอาเงินน่ะมาซื้อเลข49กับ64หลายหลายเพี้ยนว่าซั่น
นี่บ่เลขลับบึงกาฬ
เออ
ที่เจ้าว่า
แม่น
ตัวใดก็เจ๊
อืม
49กับ64แต่จริงๆแล้วน่ะ มันสามตัวมัน549มันก็ตรงกับความใฝ่ฝันเนาะ ข้อยก็เลยว่า กูนี่กูก็ซื้อน้ำเขาแล้วเพิ่นว่ามันว่ากูก็ซื้อน้ำเขาแล้วตอนนี้น่ะ เขาซื้อมาจนอันไปเบิดแล้วว่าซั่น
อืม ตัวใดก็เจ๊
49กับ64สองตัว
อย่าปากแห้งบ่
49 กับ64
อย่าปากแห้ง
โอ้อันนี้รับมาจาก
49 64
รับมาจากบึงกาฬ 49 94 64เนี่ยเขาอัดเต็มเลยว่าซั่น
รับบึงกาฬ
กูยันบ่ถือหลายคือเขากูสิไปจำน้ำปลาอย่างแล้วว่าซั่น
โอ้ยจำน้ำปลาอย่างทุ่มใส่ตัวนี้เลย
เออซึมใส่ตัวนี้แล้วบัก49กับ64นี่เพี้ยนพุ่นน่ะมึงซื้อไว้เลยเด้ออายุกูพอดีเขาว่า
อืม
นี่แหละรับบึงกาฬว่าซั่น
เอาป้ายางไปจำนำเลยติเจ๊
ตรงกับของข่อยเลย สิเอาป้ายางไปจำนำเลยมันว่า
ป้า
กูได้ป้ายางมาก็ย้อนถือเลขเนาะสามป้าน่ะเพราะฉะนั้นกูจะเอาไปจำนำป้าหนึ่ง กูจะไปซื้อเลข4964น้ำเขานี่ว่า
ค่ะ
ผู้นี้น่ะ
ซั่น ผู้นี้ล่ะ
เพิ่นได้ปลาอย่างสามปลาย้อน
ทราบย้อนถือเลข
บัดนี้งวดนี้มันไปหมุนอยู่บึงกาฬ
งวดนี้ เพิ่นไปหมุนอยู่บึงกาฬให้เพิ่นโทรให้ข่อยไป รุ่นน้ำเขา
ผู้โทรมาบอกน่ะเพิ่นก็อยู่บึงกาฬ
เพื่ออยู่บึงกาฬ
เพิ่นเลยโทรมาบอก
ว่าให้มึงนี่ซื้อเลข4994กับ6446นะเพี้ยน เขาซื้อกันอัดเต็มไปหมดแล้วอยู่แถวนี้ว่าซั่น
ผู้โทรมาบอกน่ะเพิ่นอันเอาอีหยังไปจำก็
เอาป้ายาง <laughs> ไปจำเพราะว่าป้ายางกูซื้อมาในย้อนเลขสามป้าเนี่ย ไม่ฉะนั้นแล้วกูจะเอาไปจำน้ำปลาหนึ่งมาซื้อ64กับ94นี่เพิ่นว่าจังซั่น
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ